คันนี้ โตโยต้า อัลติส ปี สองพันสิบสอง นะคะทุกคน เครื่องดูโอค่ะ คันนี้ตามสภาพนะคะทุกคน จัดให้ตามคำขอนะคะ อันนี้เป็นรถเพื่อนนะคะ ราคาไม่เกิน เก้าหมื่น บาทนะคะทุกคน อันนี้ตามสภาพนะคะ ใครพร้อมรับได้ก็ ก็ทักมานะคะ อันนี้ถ้าไปต่อได้แล้วก็รับสภาพนี้ได้นะคะ ทำสีใหม่บอกใหม่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าราคาพร้อมใช้ตามสภาพ หมดอายุการเป็นแท็กซี่ปี สองพันสิบสอง นะคะทุกคน ทำสีใหม่บอกใหม่ พร้อมใช้งาน ใช้งานได้ปกติค่ะ แต่เป็น รถตามสภาพนะคะ เป็นราคาตามสภาพนะคะ อันนี้ไม่เกิน เก้าหมื่น บาทนะคะทุกคน ไม่ได้ฟิตเครื่อง ไม่ได้ทำช่วงล่างนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานณปัจจุบัน นี่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าสนใจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อไว้นะคะ โทรสอบถามได้ โทรติดต่อไปเลยนะคะ บอกว่าถ้ามาจากช่อง YouTube ของครูมนนะคะ อาจจะได้ราคาที่ ต่ำกว่านี้อีกนะคะ อันนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาตามสภาพนะคะ ลองดูนะคะ เผื่อสนใจนะคะทุกคน